สวัสดีเจ้า สวัสดีทักทายนะเจ้าเน่อ นะเจ้า เมินแล้วเจ้าตี้เฮาบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวกิ๋นกั๋นนะเจ้า วันนี้เฮาก็เลยมานึ่งข้าวนะเจ้า เป๋นข้าวก่ำ ข้าวก่ำผสมข้าวขาวนะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้า นี่นะเจ้า หน้าต๋าจะประมาณนี้ มีใจ๋ใค่อยากนะเจ้า มีใจ๋ใค่อยากกิ๋นข้าวนึ่ง ตั้งแต่เฮาเสียแม่ไปนะเจ้าเนาะ ตั้งแต่แม่บ่ได้อยู่ตวยนะเจ้า แม่ไปเป๋นนางฟ้าบนสวรรค์ เฮาก็บ่ค่อยได้นึ่งข้าวนะเจ้า เฮาจะนึ่งเฉพาะวันตี้เฮาจะทำบุญหื้อเปิ้น 8 ค่ำ 15 ค่ำ แต่ส่วนมากจะเป๋น 15 ค่ำนะเจ้า เฮาก็เลยจะนึ่งข้าว แต่วันนี้มีความรู้สึกว่าใค่อยากกิ๋นข้าวนึ่งนะเจ้า เป๋นข้าวนึ่งข้าวก่ำบ้านเฮานะเจ้า นี่นะเจ้า ก่ำลังฮ้อนๆ นะเจ้า นึ่งไปกิ๋นตี้ร้าน บ่ฮู้จะกิ๋นก้าอะหยังเหมือนกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะต้อง <clears throat> แวะไปผ่อน้ำพริก เจ้า น้ำพริกตี้กาดนะเจ้า เฮาก็จะซื้อผักซื้อหยังไปลวกกิ๋นกั๋นนะเจ้านะเจ้านี่ เจ้า เป๋นข้าวนึ่งข้าวก่ำ เดี๋ยวเฮาจะเตรียมขึ้นหิ้ง เจ้า ถวายพระในบ้านตวยนะเจ้า นี่นะเจ้า เฮาจะใส่ในแก้วนี่นะเจ้าเนาะ เป๋นสลุงน้อยนะเจ้า บ้านเฮาฮ้องสลุงนะเจ้า สลุงน้อยๆ ของแม่เฮานะเจ้า นี่แม่เปิ้นละไว้หื้อนะเจ้าเนาะ แม่เป๋นคนสรรหามาหื้อไว้นะเจ้า ก็เลยจะเอาใส่เจ้า หื้อมีเงินทองเหลือกิ๋นเหลือใจ๊นะเจ้า เข้าของล้นบาตรเหลือบาตรจี้นะเจ้าเน่อ เจ้า นี่นะเจ้า ไหว้พระนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะถวายน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะเจ้า กับข้าวหนึ่งสลุงเจ้า ล้นจี้นะเจ้าเน่อ นี่นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำใส่นี่นะเจ้า อ่ะ นะเจ้า เฮาจะใส่ผ่อ น้ำหนึ่งแก้วนะเจ้า ถ้าบางวันเฮาบ่ได้นึ่งข้าว เฮาจะหุงข้าวเป๋นข้าวสวยนะเจ้า ข้าวเจ้า เฮาก็จะเอาข้าวเจ้าก็ใส่ ถ้าวันใดเฮาบ่ได้หุงข้าว เฮาจะไปซื้อขนมมาใส่ หรือวันใดเฮาบ่ได้ออกไปตางใด เฮาก็จะใส่น้ำเปล่าหนึ่งแก้วตี้อี้นะเจ้า ถวายพระในบ้านนะเจ้า หิ้งพระตี้บ้านเฮานะเจ้า จะได้อยู่เย็นเป๋นสุข จะได้ร่มเย็นเป๋นสุขนะเจ้า กึ๊ดอะหยังหวังอะหยังก็ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนา เพราะว่าป้อแม่เฮาเปิ้นเกยสั่งเกยสอนไว้นะเจ้า ว่าหิ้งพระบ่ดีหื้อขาดน้ำนะเจ้า บ้านจะได้ร่มเย็นเจ้า นี่นะเจ้า เฮาจะได้ข้าวนึ่ง นี่นะเจ้าเนาะ เฮาจะเอาใส่ในนี้ไปนะเจ้า บ้านเฮาฮ้องว่าแอ๊บข้าว บ่มีใผกิ๋น แต่เฮากิ๋นคนเดียวนะเจ้า เฮาก็เอาไปกิ๋นตี้ร้านนะเจ้า พรุ่งนี้ถ้ามันเหลือ เฮาก็เอามาอุ่นกิ๋นใหม่นะเจ้า บ่ได้เอาขว้างนะเจ้าเน่อ เจ้า บางคนว่า อุ้ย หยังนัก บ่ได้นักนะเจ้า เนี่ยนะเจ้า ผ่อจี้มันนักนะเจ้าเนาะ เฮาก็จะหาถุงสะอาดสะอาดเข้าใส่ไปนะเจ้าเน่อ นี่นะเจ้า เปิ้นจะเก็บความฮ้อน ความอุ่น ข้าวก็บ่แข็ง เจ้า มีหลายวิธีตี้เฮาจะถนอมข้าวไว้กิ๋นยันบ่ายยันแลง นี่นะเจ้า นี่นะเจ้า บ้านๆ เฮานะเจ้าเน่อ ชีวิตบ้านๆ เจ้า